ลองหาเพชรใน 20 นาทีอย่างนั้นเหรอ ไหนลองดูซิ เฮ้ย เขาเก่งจังเลยอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เขาสามารถหาเพชรได้ 7 เม็ดใช่ไหม และชื่อคลิปบอกว่า ลองหาเพชรใน 20 นาที จัดไปครับน้องชาย
A few minutes later.
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวบ้านทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ช่อง PC Channel นั่นเองนะ แล้ววันนี้เราจะมาทำการเล่น Minecraft Hardcore ที่หาเพชรภายใน 20 นาทีเหมือนช่องหนึ่งนะครับ ก็ช่องที่ท่านผู้ชมดูก็ฝากกดติดตามเขาด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ข้างล่างก็ฝากกดติดตามเขาด้วยนะครับ โอเคนะก็เขาเอาชีวิต hardcore เพื่อตามหา diamond นะครับภายใน 20 นาทีนั่นเองนะ แล้วผมก็จะทำการตามหาเหมือนกัน ภายใน 20 นาที ผมจะสามารถตามหา diamond ได้กี่เม็ดไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเราพร้อมแล้วก็ใจเย็นใจเย็นลืมเปิด hardcore เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ถ้าเราพร้อมแล้วไป และเราจะต้องกดสร้างนะครับ ซึ่งถ้าเกมเข้าเมื่อไหร่ ผมจะทำการกดอันนี้ทันทีนะครับ จับเวลาท่านผู้ชมก็จะเห็นมุมด้านขวานะครับ โอเค ถ้าเข้าเกมเมื่อไหร่ปุ๊บเข้าเกมปุ๊บ โอเค ผมมาละ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ไม่นะ หรือว่ามีต้นไม้ โอเค เราจะต้องรีบไปหาต้นไม้ เจอถ้ำนะครับ เราก็โชคดีนะครับ ถ้าเราเจอถ้ำข้างหน้า โอเค เราตัดต้นไม้ก่อนนะ ไอ้ชอบแว็บโอเค เราเจอไก่หนึ่งตัวนะครับ เจอตอไม้ โอเค ผมจะต้องรีบทำการสร้างอันนี้ก่อน ที่ขุดนะครับ ผมถามว่าเราจะต้องอันนี้ไหม จะต้องอะไรวะ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะน้องชาย โอเค ผมจะจำเป็นจะต้อง craft ที่ขุดนะ แล้วก็เราต้องทำการขุดแล้วก็ craft อุปกรณ์ให้ครบเซตนะครับ จังหวะนี้ ตอนนี้ครับเราต้องขุดก่อนออนออนออนการหากับข้าวนี้เป็นอะไรที่ปวดหัวมากนะ มันจะใช้เวลานานนิดหน่อย โอเคโอ้ย6ก้อน โอเคโอ้ย เรารู้สึกว่าเราเสียเวลาไปในการที่เราขุดมา6ก้อนอย่างนั้นเหรอ เราจะต้องขุด3ก้อนพอนะ โอเค เราได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการครับ pickaxe นะ แล้วก็ดาบนั่นเอง โอเค พอเราได้แล้ว เราจะต้องไปตัดไม้ก่อน ไม้นี้มันอาจจะทำให้ผมเสียเวลาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ไป เราไปตัดตรงนั้นดีกว่า เราต้องรีบไปตัดนะ อย่างน้อยขอได้สักต้น2ต้นก็ แล้วทำไมมันเราแบบเรามันเป็นทะเลวะ ผมไม่แน่ใจ ทำไมมันเป็นทะเล มันเป็นทะเล ไม่นะ โอเค เราตัดสัก2ต้น สัก3ต้นดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราอาจจะได้ใช้ไม้เยอะนิดนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะใช้ไม้เยอะแค่ไหน ไป เราขุดไปก่อน ปุ๊บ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  โอเค โอ้ Enderman อย่างนั้นเหรอ ผมไม่จำเป็นต้องสู้กับมัน เพราะว่าเราจะไม่สู้กับมันนะครับเฮ้ย เฮ้ย อะไรนะกำแพง เราไม่จำเป็นต้องสู้กับมันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จะไป เขาเรียกว่าอะไร ไป The End เฮ้ย เจออันนี้ถือว่าเราโชคดีนะครับ จังหวะนี้นะครับ เฮ้ย เราเจอหมู่บ้าน NPC ว่ะ โอเค ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีสำหรับเราไปนะ แล้วก็เราก็เจอฟางข้าว โอเค เราขุดไปก่อนนะ สวัสดีเพื่อน เราจะต้องรีบขุดนะครับ เพราะว่าการหาอาหารใน Minecraft มันช่างเสียเวลา แล้วเราฆ่าแกะไปทำไมวะนะ คือมันอาจจะเสียเวลาไปนิดนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่าเสียหรือเปล่านะ แล้วก็มีอะไรล่ะ คาบข้าว ไม่มีอะไรหรอกคาบข้าวเนี่ยนะ เราจะต้องรีบคาบข้าวนะครับ จำนวน 24 อันผมคิดว่าอาจจะยังไม่พอหรือเปล่า ผมคิดว่าอาจจะยังไม่พอ ผมขอขุดอีกนิดหน่อยแล้วกัน โอเค พอเราขุดได้เสร็จแล้ว โอ๊ย ตอนนี้จะ 16 แล้วเหรอ เรารู้สึกว่าใช้เวลาเยอะไปนะครับ พอสมควรเลย โอเค เราจะต้องไม่ทำ ถามว่าถ้าเราไปเปิดเจอเหล็ก จะดีไหม ไม่แน่ใจ โอ้โห ผมคิดว่าถ้าเราเปิดเจอเหล็กดีไหมวะ โอเค เราไม่มีเวลาตัดสินใจนะครับ อย่างน้อยเราขอ ชุดเกราะหน่อยแล้วกัน โอเค เราจะไปต้องใช้ชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะขอกัน damage สักนิดหน่อย โอเค พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับไปถ้ำอันนั้นนะ โอเค ผมไม่แน่ใจว่า เอ้ย ตรงนี้ก็มีถ้ำ โอเค ผมอาจจะไม่ต้องกลับไปถ้ำใหญ่ๆอันนั้นละ หรือว่าผมจะต้องมาหาตรงนี้ โอเค พอเรามาตรงนี้มันจะมีแอ่งน้ำมึงกลับเลยนะครับ กลับเลย โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปถ้ำแอ่งใหญ่ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในถ้ำแล้ว ผมคิดว่าเราจะต้องเอาน้ำลงไปนะ เพราะว่าให้มันแบบ กันดีกว่า เราอาจจะต้องไปเสียเวลาไปขุดดินนะครับ เราไม่จำเป็นขนาดนั้น จังหวะนี้เราดิ่งลงไปแล้ว โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ เกือบ เกือบ ใจเย็น ใจเย็นน้องชาย โอ้โห ตอนนี้มันเปิดฮาคิสังเกตให้ผมแล้ว ซึ่งผมก็ โอเค จังหวะนี้เราจะต้องรีบนะครับ จังหวะนี้เราจะต้องระวังหลังซ้ายขวาหน้าหลัง เราเจอเหล็กแล้วนะ เฮ้ย อันนั้น emerald พอ ผมไม่มีเวลาสังเกต เฮ้ยจุ๊บ emerald ไหม ไม่ใช่ emerald เหรอ ไม่ใช่ หรือเปล่า แต่เราไม่สนใจนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบขุด เหล็กก่อน โอเค พอเราได้ขุดเหล็กนะครับ เราจะต้องไม่มีถ่านอีก ชิบหายละ โอเค เราเจอซอมบี้นะครับ เราจะต้องรีบ โอ้ เตาเผาไม่นะ โอเค เรามีเตาเผานะครับ เราต้องใช้อันนี้ โอเค ถึงเวลาเราจะต้องปกป้องตัวเอง โอ้ shit ไป เราจะต้องจำเป็นต้องหาถ่านด้วย ซึ่งถ่านถามว่าเรามีไหม อันนี้เป็นอะไร ถามว่าถ่านเราจำเป็นต้องการไหม โอ้ แม่งทำไมซอมบี้มันเยอะอะไรขนาดนี้วะ โอ้ shit โอ้ ไป เราจะสามารถเอา diamond ได้ไหม โอเค creeper ระเบิด ระเบิดไหม เฮ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะ อุ้ย เกมแม่งโดน buff โดน nerf เปล่า ผมไม่แน่ใจ เราจะ โอ้ ชิบหายแล้ว skeleton ไหนวะ โอเค เราจะต้องรีบกิน รีบอยู่ รีบไป รีบทุกอย่าง โอ้ skeleton อยู่นั่นนะครับ เราเจอเหล็ก โอเค เราต้องทำที่ขุดเหล็กต่อนะ ซึ่งไม้เราโอเคมีค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะ เยอะนิดนึงนี่มันเป็นยังไงวะ โอเค ผมต้องทำการครับ อันนี้ต่อ pickaxe นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็ว แล้วก็เราจะต้องสวมใส่ชุดเกราะนิดหน่อยนะ อันอย่างแรกขอชุดเกราะอะไรดีๆสักหน่อย โอเค จังหวะนี้นะครับ เราก็เผาเหล็กไปก่อน โอเค ได้มาเราก็ต้องทำดาบนะครับ เพื่อกัน damage โอเค จังหวะนี้ผมคิดว่าเราอาจจะต้องขุดนิดหน่อย โอ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ โอเค โอเค creeper อยู่ตรงนี้ เราเจอ redstone ผมต้องการถ่าน แม่งไม่เจอถ่านด้วยนะ ชิบหาย โอเค ผมจะต้อง ทองผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ระเบิด เออ สวย ไป ผมจะต้องรีบหาของ โอ้ยเจอเหล็กแล้ว เราต้องขุดเหล็กก่อนนะ แล้วก็ไปขุดหา diamond โอเค จังหวะนี้นะครับ เราเหลือ 13 นาทีนั่นเองนะ แต่ถามว่าเราจะหาเร็วไหม แม่งเอ้ย เหลือ 13 นาที เราไปนั่งขุด โอเค เราอาจจะต้อง save ตัวเองนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราแม่งโอ้ย เจอละ diamond 1เม็ด โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปขุด ไอ้เหี้ยซอมบี้แม่งเกลื่อน เต็มถนนเลย โอ้โห มา เจ้า creeper โอเค มันระเบิดไปแล้วนะ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ตอนนี้เราจะต้องรีบเผา โอ๊ย ไม่เผา ปึ๊บปึ๊บเผา แล้วแม่งไม่เจอถ่านด้วยนะ โอเค เราจะต้องรีบขุดนะครับ จังหวะนี้ โอเค ผมขอเผาเหล็กไปก่อน โอเค ตอนนี้เรามีเหล็กเท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันจะมืดมืดติดติดขัดขัด โอเค ผมขอคราฟหมวกก่อนแล้วกัน ใส่นะครับ แล้วก็เราจะต้องใช้โล่นิดนึงนะ โล่ โอเค แต่ตอนนี้เราจะเป็นจะต้องหาถ่านนิดนึง ถ่านอย่างน้อยสักก้อนเดียวก็ยังดี โอเค อันนี้เป็นไปได้ ระเบิด ระเบิดสิ ไม่ระเบิดด้วยนะ โอเค เราจะต้องหาถ่านหน่อยนะครับ ตรงนี้มีไหมถ่าน โอเค ไม่มีหรือเปล่า เรากินก่อนนะครับ ไม่นั้นเราแม่งอยู่ไม่รอดนะครับ โอ้ shit เราจะต้องรีบหน่อยนะ ซอมบี้เราต้องระวัง โอ้ ผมเจอซอมบี้เด็กว่ะ แป๊บนึงนะ โอ้ ผมเห็นละ โอ้ ซอมบี้เด็กถือพลั่ว มาดิ โอ้ย เฮ้ย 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 ใจเย็นน้องชาย ใจเย็นน้องชาย จังหวะนี้เราจะต้องเสียเวลานะครับ โอเค เราจะต้องเติมเลือดนะ โอ้ย 11 นาทีละ เราจะต้องรีบไปหา diamond นะครับ จังหวะนี้ โอเค เพิ่มเลือดเชื้อมากว่ะ ผมได้ยินเสียง skeleton แป๊บนึง โอเค ผมต้องรีบไป โอเค เราครับทิ้งอันนี้ไว้ละ โอเค ไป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  ซอมบี้เด็กนี่น่ากลัวสุดแล้ว โอ้ยชบหมา ไม้ โอ้โห ไม้แม่งไม่พออีก โอเค โอ้ เราเสียเวลานะครับ ตอนนี้ จังหวะนี้เสียเวลามาก โอ้ ยิงยิงยิง โอ้โห จังหวะ โอ้ โอ้ย ตาย มันตาย โอ้ย เราต้องรีบกิน ชิบหาย แล้ว10 นาทีเพื่อน โอ้ ไม่นะ โอ้ เกือบตายแล้ว โอเค ผมจะต้องขุดหิน ก่อนผมขอ เอาหินแช่ไว้ก่อน โอเค จังหวะนี้นะครับ เราจะต้องขุดหินเก็บไว้เพื่อกันนะครับ ไหนๆที่เราจะต้องรอ อันนี้ละ โอเค มีอย่างน้อยขอชุดเกราะหน่อย ชุดเกราะกับโล่เพื่อน เราจะต้องรีบกินครับ รีบกิน รีบหิว รีบไป โอเค จังหวะนี้ครับ เราถือว่าได้ ของมาพอ สมควรแล้ว แล้วไม้เอาไปหน่อยเพื่อน เอาไปแม่งทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็ครับมันหน่อย เฮ้ย เฮีย โฆษณาผมมาจากไหนเพื่อน แป๊บ โอ้ ไม่นะ โฆษณาเพื่อน ไป ผมใช้ YouTube เอานะครับ จับเวลา โอ้ 10 นาที มึงจับโฆษณาให้กูไม่นะ เราเสียเวลาไปไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรครับ ช่างมันเสียนิดๆหน่อยๆไป เราก็เสียเวลาในการดูไป โอเค จังหวะนี้เราพอได้ละ ผมถามว่าเหล็กเราจำเป็นไหม จังหวะนี้ก็ไม่ละ ตอนนี้เรารู้สึกว่า เอ้ย มี diamond ไหม โอเค เราจะต้องไปหา diamond แล้วนะครับ จังหวะนี้ โอเค อ๋อ ชุบ โอเค ผมรู้สึกว่าผมเจอ diamond ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง เจอละ 1 เม็ดนะครับ เราจะต้องใจเย็นๆสติ โอเค เราเจอ diamond นะครับ เราจะไม่ทำการ craft diamond หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ช่างมัน โอเค จังหวะนี้ผม ขาดแคลนอะไรไหม แม่งขาด ไอ้ห่า โอเค จังหวะนี้ เราจะจ้องจำเป็นต้องทำบางสิ่งบางอย่าง หา เหลือ 9 นาทีแล้ว เราเจอเม็ดหนึ่งแล้ว โอเค สวย จังหวะนี้เราจะต้องไปถ้ำอีกอันหนึ่งนะ เราไม่มีเวลามาสู้กับนายหรอกนะ โอเค เราจะต้องรีบขึ้นไปนะครับ ซึ่ง diamond เรามาเจอเม็ดเดียวก็ถือว่าเรา mission complete แล้วนะ แต่ตอนนี้ เราจำเป็น โอ้โห แม่ง creeper 3 ตัว โอ้ shit โอเค ผมอาจจะต้องไปตรงนู้น เอ้ย นั่นไงเจอ diamond หรือเปล่า สีฟ้างั้น diamond ใช่ไหม โอเค เฮ้ย อะไร อะไร skeleton สไลด์ โอ้ shit โอเค ติดคิดเข้าไป เราเจอ diamond อีกอันนึงแล้ว จังหวะนี้เหลือ8 นาที เราจะเป็นยังไง ไม่นะ เจ้าซอมบี้ หวัดดีเพื่อน เจ้าซอมบี้ ฉันจะต้องใช้ความเร็วนะ <coughs> ต้องตีมันแล้ว โอ้ย เอ้า เฮียอะไรวะเนี่ย เกม โอ้เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ของผมสนุกไหมครับ ผมรู้สึกว่า คือตายเราตายได้โง่มากไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหนะก็ช่างมันไปก่อนนะ เดี๋ยวก็ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ เรามาสำรวจโลกสักนิดหน่อยว่าถ้าเราไปขุดตรงนู้นตรงนั้นเราจะเจออะไรบ้างก็เดี๋ยวขอปรับเป็น มุมมองแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็คือซากศพของผมเองก็แม่งเจอ creeper บึ้ม ผมไม่แน่ใจว่าแม่งมันเป็นเหตุจากอะไรช่างหัวมันนะครับ เราจะไม่โทษเกม เราจะไม่โทษเกมนะ ก็ถ้าเรามาตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอแบบพวกถ้ำนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าถ้าผมลงมาผมจะเจอ diamond หรือเปล่านะ รู้สึกว่าเอ้ยมีลาวา จะเจอไหมเอ้ยอุ้ยอันนี้สวยว่ะเรียงสวยนี่เจอ diamond นะครับถ้าผมสมมุติลงมาตรงนี้นะ ผมก็จะเจอ diamond นี้1เม็ดนะ เพื่อให้เจอเยอะกว่านี้ เฮ้ยทำไมอันนี้มันติดไฟได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมหินติดไฟ นะครับ ถ้าเราลงมาเรื่อยๆ ก็จะไม่ค่อยเจออะไรนะครับ แต่พอเราเป็นโหมดนี้ปุ๊บนี้แม่งจะรู้แทบทุกอย่างนะครับ รู้ทุกอารมณ์อลูคนนะครับ ซึ่งถ้าเราขุดมาตรงนี้ ไม่รู้ว่าเราจะเจอ diamond หรือเปล่านะครับ โดยรวมๆก็ ไม่มีอะไร เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมเป็นคลิปที่แบบเราจะทำท้าทายคือ ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมแม่งไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยพยายามที่จะทำตามเขาก้าวข้ามขีดจำกัด แต่ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำคลิปฮาๆขำๆไปแล้วกันนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเล่นกากก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับหากให้ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง PC Channel ด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำ mod หรือว่า Minecraft แนวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ